กับเรื่องของ stroke ครับเรื่องของ stroke
เดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้พี่ๆทุกคนฟังนิดนึงค่ะว่าอาการเป็นยังไงแล้วก็มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วรักษาด้วยวิธีการไหนแล้วสุดท้ายมาเจอพอลิตินได้ยังไงสั้นๆนะคะ
ช่วงปี 2558 ครับเดือน กันยายนนะครับวันกันยายน วันที่1 2 3 4 5มันจะเกิด เข้าโรงพยาบาลอยู่ครับโรงพยาบาลอะไรพญาไทนะ แต่ว่าตอนแรกก็ไปที่โรงพยาบาลไอ้ อะไรนะเดี๋ยวจำไม่ได้แถวสุขุมวิทแหละ
อ๋อค่ะ อาการที่เป็นตอนแรกเป็น
อาการช่วงแรกนี่มันจะเป็นเรื่องของ มันเวียนหัวมึนหัวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ มันเวียนหัวก็ไม่รู้สึกก็ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินเข้ามาหน้าร้านแล้วก็ อีกอย่าง ปากมันเบี้ยว ปากมันเบี้ยว แล้วก็ เขาก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล อยู่ได้ประมาณคืนหนึ่งแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็กลับมาโรงพยาบาล
พอยังพอได้
โรงพยาบาลไอ้อะไรนะ เดี๋ยวนะ
เอาไม่เป็นไรเอาสั้นๆก็ได้ค่ะ
โอเคแค่นั้นนะครับ
พอ ค่ะแล้วก็รักษาทางการแพทย์ยังไงคะ
รักษาทางการแพทย์คือให้หมอรักษา
ค่ะ
ทำสโตรกทำอะไรหลายๆอย่างนะทำหลายๆอย่างแล้วก็ทีนี้รักษามันก็ไม่หายนะครับ
ค่ะ
ได้ประมาณ5-6 เดือนแล้วแข้งขามันเดินได้อีกแข้งขาเดินได้
ค่ะ
เดินลำบากมากเลยครับมันเดินลำบากประมาณ5-6 เดือนแล้วก็ พอ เจอเพื่อนเพื่อนบอกว่าลองไปรักษาดูสิที่ไอ้ ซอยอะไรนะ โอเค ที่พญาไทนะ
ค่ะ
ที่พญาไทมาถึงที่นี่เจอคุณหมอคุณหมอบอกว่าอันนี้มันเป็นสโตรกแล้วและเล็กเล็กหน่อยมันเล็กแต่ว่าไม่เป็นอะไรหรอกแต่ว่าให้ยา สามตัวมากินนะครับมัน
ค่ะทานตัวไหนบ้าง
มีไอ้
ชมพู
สีเขียวเขียวแล้วอะไร
ชมพู
ชมพูแล้วก็ไอ้อะไร
น้ำตาล
น้ำตาลนะอ๋อเขียวชมพูน้ำตาล
ค่ะ ทาน
ได้สามตัว
กี่ชุดแล้วคะ
ทานไปประมาณ6 ชุดนะครับ
หกชุดตอนนี้อาการดีขึ้นจากเดิมไหม
6ชุด ดีขึ้นจากเดิมดีขึ้นจากเดิม
อ๋อค่ะ
โอเค ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ที่ว่ามาเดินได้เดินอะไรที่นี่ก็โอเคก็เพื่อนชวนมานะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณนัทนะคะ